เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คือ
อิหยังอะครับ
ต่อเอาเตา เตาไม่เอก
เต่า
เตา เข้ามาจังใด มาเตรียมเหยื่อครับ สิใส่ย่ำกลางเว้นเบิ้งครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงเช้าครับพี่น้อง มาลองใส่เบิ้ง เหยื่อก็แบบนี้แหละครับนี่ ขึ้นล่าแน่แหละครับ แต่กินมาต้องห่วงครับ หอมครับ หอมแรงคักได้ นี่ครับ ห่อด้วยมุ้งเก่าครับ มุ้งขาดเอามาแต่งเอา แต่งมาแปลงเป็นถุงใส่เหยื่อครับ นี่ ง่ายๆเลย แบบนี้ครับ มัดด้วยหนังยาง อืมโอเค นี่ครับ พร้อมใส่งาน มุ้งยังเปียกอยู่เด้ครับยามไปมือเช้านี่ วิธีใส่เหยื่อก็สิประมาณนี้ครับ หอยไปตรงกลางมุ้งเลยครับมีเสือกย้อนไว้ นี่ครับ ผูกไว้เลย ประมาณนี้ครับ เวลากุ้งมันเข้ามากก็สิเข้ามาทางนี้แหละครับ เข้ามาก็สิเห็น เห็นเหยื่อพอดี เอาไว้ลอยๆสมิธแหละครับ อย่าให้เหยื่อมันถึงพื้นเด้อ ไปไปใส่กันครับ บ้างหมอเก่าที่ยำไปมือเศร้านี่ครับ เดี๋ยวเขาจะใส่เลิกลงเก่า ใส่ลงไปเลิกเก่าครับ ไปเลิกเลย กุ้งอาจจะยุ่เลิกครับยามเว้น หลักปักไว้ ครับหลังจากใส่มุ้งไว้ตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ใส่เวลาใส่ไว้อยู่ประมาณหกชั่วโมงครับ มายามลองเบิ่งครับว่ายามกลางวันยามเว้นเท่านี้ สิมีกุ้งเข้าหลายปานใดเนาะครับ มาติดตามลุ้นนำกันครับ อ่า เป็นจังใดครับ สวดศาสตร์บ่ โอ้ โอ้ยามเว้น รู้สึกว่า ผิดหวังครับพี่น้อง หอยเต็มหลังมุ้งคือเก่า ครั้งที่สองก็พอปันไดครับ นี่ กุ้งบ่มีครับยังเป็นกุ้งบ่ออก ยางมันบ่มีปลาครับข้างๆนี่มันเป็นที่โล่งๆครับนี่ ทางนี้โล่งๆ เออ หอยอยู่หลังมุ้ง <laughs> เออเก็บบักหอยไปน้ำครับ นี่ โอ้โบเบอีดีครับ
เหี่ยว
น้ำเว้น บ่มีกุ้งเข้ามาเลย
ครับ เหี่ยวมาก
<laughs> สวดแล้วเนี่ยเข้าทางเว้น เย้ยังมีเยอะนี่นิดหน่อยนี่ตัวติ๊บปิ๊ติ๊บปี น้อยๆเจาะ น้ำลึก เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คือ
เอียงอะครับ
ต่อเอาเตา เตาไม่เอก
เตา
เตา เข้ามาจังใด
กินกินกินได้ป่ะครับ
เตา กินได้แต่บ่ควรที่กิน เป็นสัตว์ที่ควรที่อนุรักษ์ไว้นี่ โอ้ได้เต่าตัวหนึ่งครับพี่น้อง
<laughs>
เอาละบัดนี้ ก็สิปล่อยนะครับบ่เอาดอก ปล่อยไว้ลงแหล่งน้ำธรรมชาติที่เก่าครับ จะเฝ้าจะเฝ้าเดี๋ยวเสียวออก เอาออกทาง ทางท้ายแหละครับ เดี๋ยวระวังจักหน่อยเด้อ เกิดงับมือเฮาเฮ็ดจังได
มือขาด
เออนี่ครับ เต่าตัวงามๆเอาปล่อยครับปล่อย ลงสู่แหล่งธรรมชาติครับ เอาลงหม่องเก่านี่แหละครับ เอาเวลาปล่อยเต่าให้เจ้าอยู่จังสีเด้อ ปล่อยตึงอ่าโอเค ปล่อยไปแล้วครับเต่า แค่นี้สิเหลือบักหอยกับปลา ปลามัดน้อยครับ เอาเจาะฮะ หลังที่หาเนาะ หลังที่สี่ได้เต่าแล้วโชคหมันแล้ว ได้ปล่อยเต่าเลยครับได้เต่าปล่อยเต่าไปแล้ว เอาเบื้องหลังที่หาป่ะนี่ สิมียังอีกบ่ครับนี่ อ้าว หลังที่หาปลา ปลาที่เดือดน้อย สามสี่โตครับ อันนี้ก็สิปล่อยคือกัน เนาะ
ครับ
เอาปล่อยปลาครับ เขาบ่เอาดอกครับปลา
ปล่อยให้มันตัวใหญ่
ปลามันตัวใหญ่ก็นี่ครับ ปลาที่เดือดน้อย เขากับปล่อยครับ อ่านี่ ปล่อยได้ครับอุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งดิ้นมันติดตาย เอาบอกเอาบอกหอยย่นบอกหอยไปกัน ปึ๊บนี่ อ่านี่ซีโตครับปล่อยเลย อ่ะไป ไป เอา
<laughs> บ่ต้อง
แทบจะบ่ได้อย่างเลยครับหลังนี้
บ่ต้องพูด
ขอเบิ้งใกล้ๆกันนะ หลังที่หกนี่ไหม เบิ้งใกล้ๆจะจ่อกันนะครับ นี่ โอ้บักหอย หอยจับอยู่หลักครับ อึ๊บอืม พวกน่ะบักหอยไหมป้าดตัว หลายกระดอครับบักหอยพวกน่ะอยู่หลังมุง พวกน่ะ โอ้โห เดี๋ยว ลองเบิ่งดู นี่มุงสิมียังบ่ พวกน่ะบักหอยหลังมุงครับ เก็บกัน บักหอยเอาอยู่เด้อครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มากินอยู่ เอาในมุงเด้ เออ ในมุงก็มีบักหอยอยู่ครับ หอยครับ พ่อได้กินเด้อ ต้มครับ หลังที่เจ็ดหลังสุดท้ายนะ
ครับ
เบิ่งกัน โทษนะบักหอยไหมจับอยู่หลัก โทษนะ เออ หลายคักหลายแน่ครับหอย นี่ ต้ม ปัดไหมก็ อุ้ย โอ้ น้อยเดียวครับ ว่าไร อ่ะโอเค ครับพี่น้อง ใส่มุ้งดักกุ้งยามเว็นครับ ตรงนี้ไม้มันหมานครับ ใส่เบิ่งแล้วผลปรากฏว่ายามเว็นกุ้งบ่เข้าเด้อครับ บ่หอยก็บ่ค่อยเข้าครับ สู่ยามคืนบ่ได้ครับเบิ่งแล้ว ทั้งๆที่ไม้เนี่ยกุ้งหลายครับแต่ยามเว็นบ่เข้าครับ โอเค เบิ่งผลงานร่วมครับ มื้อนี้ก็ เต่าตกใหญ่เข้าโคกปล่อยไปแล้วครับ หอยน้อยเดียว กุ้งแทบสิบ่มีเลยครับมีแต่ตัวน้อยๆกุ้งก็ได้ ใช่ครับ แค่นี้นึง ครับนี่ครับคือผลงานมุ้งเจ็ดหลังครับใส่ ยามกลางวันครับตั้งแต่สามโมงเช้าฮอดสี่โมงแลงประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงครับ ได้แค่นี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ได้แต่บักหอยอ้อยต่อยครับกุ้งกับบ่ได้ ได้เต่าใหญ่ตัวหนึ่งครับปล่อยไปแล้วกับปลาจีเดิดสามสี่ตัวกับปล่อยไปแล้วครับสรุปแล้วก็ ยามกลางเว็นนี่บ่บ่ได้ปานใดครับส่วนยามกลางคืนบ่ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ครับเพื่อ การคลิปทำมาหากินอีกต่อไปครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมครับช่องนพเดินสาย ทำมาหากิน ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ